ครับเดี๋ยววันนี้เราจะส่งการ์ดจอนะครับ เป็นตัวนี้นะครับที่เราลงประกาศขายเมื่อวานนะครับ ส่งให้ลูกค้าที่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะฮะลูกค้าโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็จะแพ็ค ตัวนี้เราใส่กล่องของ การ์ดจอโซแท็กนะครับ พอดีเรามีกล่องการ์ดจอนะครับ แต่เป็นคนละยี่ห้อกันนะครับคนละกล่องกันนะไม่เป็นไรครับ เราใส่แค่บรรจุภัณฑ์ไปนะครับ ใส่บรรจุภัณฑ์ไปนะครับ นี่นะครับ เป็นถุงครับถุงเขาเรียกถุงกันไฟฟ้าสถิตที่ใส่มากับกล่อง ตัวนี้นะครับนี่ครับ เราจะใส่ไปกับกล่องนี้นะครับ เนี่ย กล่องการ์ดจอนะครับเนี่ยกล่องการ์ดจอเลยนะครับ เป็นกล่องการ์ดจอของ Zotac นะครับเราจะใส่กล่องนี้ไปให้ ตัวนี้ เราห่อแล้วนะครับ เราห่อแล้ว แต่ทีนี้คือเราจะเอา bubble sheet อัดอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มัน แน่นให้มันไม่ขยับนะครับ ให้มันแน่นพอดีกับกล่องนะครับ แสงตะวันจ้า ตัวนี้ bubble sheet นะครับลองน้ำอัดให้มันแน่นนะครับ จะลองข้างล่างก่อนนะครับลองข้างล่างก่อน นี่เนี่ย พอดีครับ เขย่าไม่ดังนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่กล่องครับ ใส่กล่องมันไปนะครับ ไปนะครับ ใส่กล่องนะครับ ใส่กล่อง Zotac นะครับ กล่องมันนะครับ กล่องเสร็จ เราจะใส่กล่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะใส่ไปในกล่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับ หลายชั้นนะครับ ป้องกันไว้นะโอเค นี่ก็อัดให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ อัดให้แน่นเหมือนเดิม ใช้บับเบิ้ลชีทครับอัด ลองครับ เราป้องกันไว้นะครับขนส่งเขาขนส่งไงเราไม่รู้ครับแต่ว่าเราป้องกันไว้นะ ป้องกันไว้นะครับ แล้วก็ อัดอีกครับ ตัวนี้อัดไม่ให้มันขยับนะครับไม่ให้มันขยับเลยนะครับ อัดไว้นะครับ นี่นะครับ อัด ส่วนไหนที่เราป้องกันได้ป้องกันไว้เลยครับเนาะ ป้องกันไว้ก่อนครับ นี่ อันนี้กล่องสองชั้นนะครับเนาะ กล่องสองชั้นนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะซีลกันนะครับ การ์ดจอตัวนี้ส่งไปให้ลูกค้าที่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อยนะครับ ร้านเราก็อยู่บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ติดกับสุรินทร์นะครับ แต่ว่า ห่างกันประมาณ60เกือบ60กิโลเมตรครับ60กิโลเมตร เราส่งวันนี้นะครับ ส่งวันนี้ก็จะถึงประมาณพรุ่งนี้ อันนี้ลูกค้าเขาไม่สะดวกมาเนาะ เราก็ไม่สะดวกไปส่งครับเพราะ มันไกลครับ ถ้าเป็นขับรถไปก็ หลายชั่วโมงครับ ช่วงนี้หน้าฝนด้วย โอเคครับแพ็คเรียบร้อยครับรีวิวอาจจะยาวหน่อยเดี๋ยวเราอัพเข้าที่ยูทูบให้ ตัวนี้นะครับชื่อนะครับ ชื่อลูกค้า
จอดได้นะพี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ได้
พี่เผื่อพวกกระบะแต่งซิ่งนะ
เออเนาะ
เพื่อนผมก็มีนะ นี่ไอเห็นเขาบอก แต่งอย่างนี้คนดีๆก็มี ผมก็เคยโพสต์ มีแต่ผมไม่เคยหาเจอแม้แต่เพื่อนผมกูเองนิสัยก็เหมือนกันส่วนมากจะเจอถ้ามันนิสัยไม่อย่างนี้มันไม่แต่งอย่างนี้หรอก
นิสัยดีไงแค่คุณขับคุณปูนดังหนวกหูชาวบ้านก็ถือว่างั้นถือว่า
ใช่ถ้าแค่มันแต่งอย่างนี้มันก็ไอ้นั่นแล้ว
ยังถือว่าดีอยู่เหรอเงี้ยเออแต่มันไม่ดีตรงนี้แหละมันหนวกหูชาวบ้านเขา
ใช่ แม้แต่เพื่อนผมก็เหมือนกันผมยังเคยว่ามาเลยไอ้มึงต้องแต่งอย่างนี้อย่างนี้แล้วมึงทำไมต้องขับอย่างนี้ ขับแบบควันดำแล้วปาดหน้าเอาพี่แล้วเคยเห็นนั่งกับมันแล้วไม่อยากนั่งอ่ะ
เออฟันดำ
แบบมอไซค์อย่างเงี้ยพี่มันเบียดเข้าเลยผมบอกเอ้าไม่รอมอไซค์เขาไปก่อนมองกระจกท้ายมองเห็นไม่เห็นให้มันจอดรออ่ะมึงพูดอย่างนี้พี่ผมโอ้
จริง จริง คืออย่างนี้คุณยังบอกว่าคุณดีเหรอคือกลัวว่าพูดง่ายๆว่ากลัวว่าเขาคิดว่าตัวเองขับรถเก่งไม่อะไรเงี้ยแน่จริงไปแข่งสิ <laughs> มาขับอะไร แน่จริงแข่งสิ
แล้วเคยถามมันมึงไม่รู้เลยว่าพวกมึงอะมีชื่อเรียกกันว่ากระบะดันลานไอ้กระบะทรงหมาไอ้ทรงเอ รู้ทำไมไม่รู้มึงไม่แก่เนี่ยทำไมล่ะมันไม่ได้ให้เงินกูเด็กมีปัญญาซื้อรถอย่างกูไหมล่ะ
ใช่ คุณขับยังไงก็ได้ปัญญาได้ให้เรื่องคุณรู้แต่ว่าขับยังไงก็ได้อย่าให้สร้างเนี่ย
เมื่อกี้เกือบโดนมันลักดิผมอยู่ในวงเวียนมันเทเข้าไม่รอตรวจโอ้โหเบรกจึ๊กให้มันออกเข้า
จริง
ไม่มันสอบไปขับขี่ผ่านมาได้ไงวะ
เหมือนกับว่าอยากโชว์ power รถตัวเองแรงมันก็ไม่ได้แรงหรอกรถเข้ามันแพง
รถส่งข้าวแกงแล้ว
รถธรรมดาแล้ว ไอ้อย่างมันอย่างทีแล้วอย่างมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยครับไอ้ท่อดังๆเงี้ย ถ้าเป็นซีซีแรงๆแล้วมันท่อดังในตัวชอบอยู่ถ้าเป็นรถต่ำๆอย่างเงี้ยเราไปใส่ท่อดังๆนี่ หนึ่งตำรวจก็เดี๋ยวก็ซิวตำรวจอีกสองยุ้ยไอ้150เองเสียท่อดังเฉยเงี้ยพูดมาเจ็บอีกเดียวเลย150เองท่อดังเฉย ขับเป็นปุ๊บไปมาเอาเจอพวกสุดๆใหญ่ใส่วุ่นแซงหน้าอีก บิดแย่งไปทางเขาเอาไอ้บันทึกโอเค